นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางมายังสำนักงานอัยการสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะเพื่อยื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุดขอให้มีการแก้ไขคำฟ้องในคดีแตงโมเนื่องจากมีพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในสำนวนการสอบสวนและคำฟ้องอัยการจังหวัดนนทบุรีรวมถึงศาลจังหวัดนนทบุรียังไม่มีคำพิพากษาต่ออัยการสูงสุด นายอัจฉริยะกล่าวว่าคดีนี้มีการพิสูจน์ความจริงแล้วว่าถูกฆาตกรรมไม่ได้เกิดจากความประมาทตามที่อัยการจังหวัดนนทบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบไปในทางทุจริตเบื้องต้นได้มีการร้องไปยังกรรมาธิการกฎหมายเรียบร้อยแล้วซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ 8 มกราคม 2568 ที่สภาผู้แทนราษฎร ขณะนี้หมอนิติเวชตนได้มีการฟ้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีและจะนัดสืบพยานในเดือนมีนาคมปี 68 ในส่วนของแซนวิศาพัชตนได้ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลจังหวัดพระประแดงในเดือนกุมภาพันธ์ปี 68 เช่นเดียวกันและในส่วนของตำรวจเมื่อมีการประชุมกรรมาธิการเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดรวมถึงอัยการจะถูกส่งไปยังปปช.ในเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบ การทำสำนวนคดีการสืบสวนสอบสวนและการสรุปสำนวนสั่งฟ้องคนบนเรือในข้อหาร่วมกันประมาท ดังนั้นคนที่จะรื้อคดีแตงโมได้คืออัยการสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว นายอัจฉริยะกล่าวต่ออีกว่าก่อนหน้านี้ตนได้ประสานยื่นหนังสือไปยังอัยการสูงสุดแล้วตอนแรกบอกว่าไม่มีปัญหาแต่เมื่อรู้ว่าเป็นคดีของแตงโมกลับไม่มีใครลงมารับเรื่องตนจึงมองว่าเป็นยุคมืดของอัยการสูงสุดเนื่องจากที่ผ่านมาตนและอัยการสูงสุดประสานงานกันด้วยดีมาโดยตลอด แต่อัยการสูงสุดคนปัจจุบันกลับไม่มีการส่งตัวแทนมารับเรื่องและไม่มีการแจ้งผลหลังรับเรื่องร้องทุกข์และร้องขอความเป็นธรรมก่อนหน้านี้รวมถึงมีคำสั่งห้ามโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดให้ข่าวต่อสื่อมวลชนอีกด้วย จึงอยากถามว่าเหตุใดต้องปกปิดเพราะคดีแตงโมถือเป็นคดีสำคัญระดับประเทศที่ทำลายระบบกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรง ทั้งนี้ตนหวังว่าอัยการสูงสุดคนปัจจุบันจะกล้าตัดสินใจในการรื้อคดีแตงโมหากครบกำหนดศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินเมื่อไหร่และยังไม่มีการดำเนินการตนจะใช้สิทธิ์ฟ้องอัยการสูงสุดเป็นคนแรกของประเทศในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพร้อมยืนยันจะไม่เลิกจนกว่าแตงโมจะได้รับความเป็นธรรม
ไม่มีปัญหาแต่วันที่ 8 มกราคมเดี๋ยวผมจะแจ้งทางกรรมาธิการกฎหมายให้เชิญท่านอัยการสูงสุดเข้าร่วมประชุมในเรื่องของคดีน้องแตงโมด้วยนะครับเพื่อเอามาซักถามว่าเหตุใดท่านเนี่ยนะครับถึงมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดไม่ให้ลงมารับหนังสือจากผมนะประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ท่านจะมีการแก้ไขคำฟ้องหรือไม่ทั้งที่มีพยานหลักฐานใหม่มีวัตถุพยานหลักฐานใหม่ นะครับทำไมท่านถึงทำแบบนี้นะครับแค่นั้นเองหากท่านไม่ดำเนินการผมก็ไม่ได้ว่าแต่ผมขอใช้สิทธิทางกฎหมายในการฟ้องท่านนะครับต่อปปช.
นะครับซึ่งถ้าครบกำหนดวันที่ศาลนนทบุรีตัดสินเมื่อไหร่ผมจะมีคนฟ้องท่านไพรัตน์เป็นคนแรกของประเทศไทยที่จะฟ้องสำนักงานอัยการสูงสุดโดยท่านไพรัตน์เนี่ยจะถูกผมฟ้องในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นหรือการปฏิบัติหน้าที่157ทันทีนะครับหรือมาตรา200หรือมาตรา164นะครับเช่นเดียวกับที่ผมฟ้องอัยการจังหวัดนนทบุรีแล้วก็อัยการภาคหนึ่งไปแล้วนะครับ
ทั้งนี้นายอัจฉริยะกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าวันนี้ตนจะเปิดหลักฐานสำคัญกลางรายการโทรทัศน์ชื่อดังว่าแซนวิศาพัชโกหกคนทั้งประเทศอย่างไรบ้าง